หน้าเหมือนกันเดี๋ยวขอขอขอ คู่แฝด
พ่อกานต์ชัยมีน้องพ่อกานต์ชัยหนูมีน้องแล้ว
พ่อ ตัวละหมื่นผู้เล่น
เออใครก็
โอ้
ใครแพงกว่ามึงอยู่ เนาะ
ตายแล้วมามีค่ากว่าคน
รักคนมันน่ารักคนนี้เนาะมันน่ารักคือข่อยบ่
แล้วก็เลยว่าน่ารัก
เพราะมึงน่ะนารักขโมย
แรงมาก
น่ารักขโมย
จะไปนอนไซนี่ ฮะ
ตอนนี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่
จะนอนตรงไหนฮะ
จะตากแดด
นอนโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เราจะออกจากนี่อยู่เราไม่ได้นอน
เที่ยงเที่ยงนั่นแหละค่อยออก
เอาโรงเรียนปิดบอก
ถ่ายคลิปแต่คนในที่มาหลายเที่ยง
แม่
อ่า
กินข้าวไปจ้ะ
พ่อซักเครื่องนี่
กินแล้วอ่ะ
ผู้ซักทำไมก็จะหนาว
กินไปหนูกินไป
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ปีละครั้งเนาะ
สวัสดีปีใหม่จ้า
อ่
ข่อย
ขอให้
า
ว่าข่อยก็ได้เจ้านี่ล่ะ
ทุกคนรวยๆปัง
แม่กับปังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
ขาดอาบน้ำขาดซักผ้า
ๆขอบคุณค่ะ
เสือไม่ใหญ่ฟันพื้นอยู่บาทเลย
เสื้อสวยๆเยอะเลยนะเต็มรถเลย
อุ้ย
แต่มันไม่ใส่ไงมันใส่แบบ
พ่อก็ว่าค่ะ
วันนี้โชคเอาใจเสียดขึ้นก่อน
ว้
อันนี้จะมี
อืม
าว
อ่า
โชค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 
ตุ่มหูเรา ตั้งแต่เราสื่อคูละสี่ร้อยแล้วก็ตีนสินและเส้นผม
อ๋อ
ว้า
เอาไอ้
เราเอาไว้ไว้ใหายก่อนเราเสียสามสามเดือนนี่แหละ
อืม
เอาเอาไว้ เอาไปนะวะ
อืมให้ให้การใช่มั้ย
แล้วก็ เออแต่ว่าเรามีร่าง
อืม
จ้า พ่อกานต์ชัยได้ของดีแล้ววันนี้
นี่ของพี่วัดจากน้องคนหน่อย
เอา
ดูจันหนาวหนาวดูมันหนาว
พ่อมีอะไรหรือเปล่า
บอกค่อยๆแล้วมันสิ
วันนี้จะพาตามติดชีวิตพ่อกันชัย
ว่าได้เสียงนี่เขาส่งพ่อว่าได้
พ่อพ่อลืมเรียนวัดนั้นหรือยังทำไม
เออต้องเสียงนี่ต้องเสียงนี่
ไม่ลืมไม่ลืมเบญจลักษ์ไม่ลืมเลย เนเบญจลักษ์ไม่ลืมเลย
เน้นเน็ตนะเอ้ยเน้นเน็ตมันบอกว่าแต่เด็
ปาดกับข้าว
งานวัดงานเวท
พ่ออ้อพ่อนอกใจเรียน
กับน้ำพี่น้อง
กับข้าวหลายค่ะอีหลี
ว้
ผมจะไปบอกเรียน
เต็ม
าวไม่กินกระยาง
แซ่บพร้อมหมดแล้ว
ตลอดก่อนวัดประวัตินะ
มารอ
เออไอ
สัตว์ ไร
อีหลานเนาะ
มึงจะโป้
ฟ้าของกินหลายค่ะพี่น้อง
เชิญครับเชิญอาหารการกิน
อืม
แมว
มุ้ยไม่ใช่ลูกแมวไม่ใช่ลูก
ฮะ แมว
แมววะสัตว์
แมวนี่
แมว
แมวมาสั่นว่า
แมวไหม
มันว่าแมว
อยากชอบไหมวะ
แทบช็อก
จังไรท่วงขึ้นแมว
แมว ขุนกับเขาว อ๋อมีแต่แบบ อันนี้อันนี้อร่อยสุด
ใช่ไหมคะ <laughs>
ความมัน สวัสดีค่ะครูเอสวัสดีค่ะ
เอาเลยค่ะ
ทอดอันกล้วยกี
โอ้มีนี่ด้วยนี่
กล้วยจี้ไหม
บรรยากาศค่ะ คึกคักคึกคักม่วนคัก อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ นางเอกแก้ม
ค่ะ
กินนี่ถึงสวยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
กินขนมจีนถึงสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยจนแดดออกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ แม่แก้มกินขนม
โอ้ยอย่ามามือเพื่อนกว่ากินแล้วแล้วก่อน พี่ตีนว่าแม่
มีจ้าตีนขาดตลาด หาตัวซีสะเกตบ่มี
บ่มีเลยตีนมันบ่
เขาไปเฮ็ดอีหยัง
มันมันเป็นช่วงปีใหม่มันก็ ช่วงงานช่วงหยัง แม่ร้านต้มเซนร้าน
ก็จองเนาะ
ป้าผมเห็นแม่ตักอยู่นี่สิบเทียเลย
โอ้ย มันก็จองเทียนึงอ่ะ มึงก็ว่าไป
แม่เอาถุงมาครับ
แม่แม่ไปแล้วแม่แรก
อยู่ลูกคุณค่ะ
เอาคนหมอยไปต่อต่อสามต่อ
มาครับเอง
ไอ้ให้อีคนหมอยเหลืองให้
ตำส้มตำคนละเลยอีพอกินตามแล้ว พักนอก
ร่ำรวยร่ำรวยเงิน
อุ้ยนี่ตามหาน้อง
แล้วเลย
มองบนเลยครับ
เจ็ดเก้าก็มีนะคะในกระเป๋า
ลูกชาย ลูกชาย
อีคนหมอยมัน
ที่วัดตัง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าก็มีนะคะ
อร่อยจังค่ะ แล้วข้าวหอมแซ่บไหมเนี่ย
เอาอยู่สอบพี่รถเฮียเตี๋ย ยิงเตี๋ย
หมดหมดมันมีสแกน
บรรยากาศ กินข้าวกับขนมจีนมั้ยบ่
ฮะ
อืม
กินอยู่ห้องสองคนเนี่ยหรือว่า
นี่นี่นี่
อ๋อบ้านบ้านแม่แม่
หลายครั้งแล้วนะ ตั้งแต่เมเส้น
บ้านโจนน้องแกแถวเอ่อ อาไอเฟอร์ บ้านเขาอยู่บ้านหัวหน้ากลาง
อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้พิษมีแฟนสองคนแล้วอ่ะ
ไม่พิษ
มันจะมันจะมี
มันน้อยพอ
ไหนไหนไหน
ตีตีนี่นะมันขึ้นเส้นมันขึ้นนี่นี่
อืม
ขึ้นให้กูหน่อยแต่
เดี๋ยว
ถ่ายคลิปพระเอกก่อนพระเอกนุ่นพระเอกต้น
ถ้ามันขึ้นมาชน
เก็บเงินอยู่ไหมคะเนี่ย
เราจะได้เมียรวย
สวัสดีครับ
เออถ้ามัน
เก็บเงินอยู่ไหมคะ
เดี๋ยว
ลองเพลง
เอา
ก็บอกดอกเมียรวย
มันมีมันมีเส้นถ้าเกิดมันมีเส้นขึ้นอย่างนี้แล้วก็เส้นนี้ขึ้นมาชนนะ
มีเลี้ยงเราเด้อ
อ่ะ
มันมีเลี้ยงเรา สองพ่อลูก
ก็ดูเป็นไล่กากัน
ขออีหลานนอนห้องเลย
คนเยอะมากใครเอาอะไรมา
โอ้น่ากินมากแล้ว เอ้า เมื่อกี้ถอด โอ้ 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 ปาด
อู้ขาขา
ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มัน
เป็นขาเลยแบบ
โอ้ แบกโอ้
ขอขอขอหน่อยอุ้ยสุดยอดเลย นันบาแบกเอา
ไอ้บ้านจิถือได้
ถือกล่องถือกล่องเออ
ชื่อกล้องไงเนี่ย
แห้งพูดหน่อยๆแบกค้างว่ะ
โว้ยแบกได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไป เดี๋ยว
น่าจะยัง
บอลหนอนเนาะ
ประมาณสิบโมงน่าจะถึง
จะเอาขางัวไปให้คน
อ๋อแม่นถึกใจคอนวอยเลยบัดนี้ โอ้สุดยอดเลยค่ะพระเอกหนึ่งขาเลย
ขาใหญ่ไม่ได้ขาหนึ่งมันใหญ่
ขาหนึ่ง
โอ้ คอนวอยคอนวอย
จ้อยพูด รีบพร้อมโอ้ยการหน่อย
มึงจะไปดมไปลบเลยโดโดโด
ไปดมแม่งไปล่มเลยดิ โอ้ปวด
พี่น้องเดี๋ยวถ้ามันเป็นระเบิด Official ไว้เจอกัน
ตัวนี้ยังไงเอาลงก่อนบอก เออตัวนี้ว่าจะให้เขาเอาลงก่อน
น้องคนถนัด
เอาลงก่อนจำเชือกได้อยู่
เอาวันนี้บ้านยังคือใส่สีแดง มันไม่คาดบอก
สี